ครับผม สวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับผม
ขอกินก่อนกันอืม
นะเดี๋ยวอัปเดตให้เบื้องเรื่อยๆนะครับ ผมจะได้ย้ายบ้านแล้วบุเกิน
ก็เลยได้ไปขนของ
อืมย้ายบ้านไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วครับมาเลย
เอ๊ะทีนี้
หนูกินได้ไหมล่ะลูก
ได้
มาครับตำหุ่งอันนี้แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ครับ
ปกปกติหนูกินกุ้งไม่เป็นแต่หนูกินกุ้งแล้ว
อันนี้ตำกุ้งครับ อันนี้แกง
นั่นอะไรมันอะไร
ต้มต้ม
ตัวต้มสมปลานิ่นครับนี่นี่กลัวไหมใส่กระโดดไป
มัน
ฮะ
จะใส่กระโดดปะ
ใส่เห็นดีมั้เอาข้าวไหมสุกไม่เยอะมันนี่มันเหนียว
หนังคือเย็นใช่ปะ
โอ้ลืมอุ่นเนาะ
นอนไปยัง
เห็ดหล่นเห็ดแล้วตั้งแต่ตอนนั้นพุ่นเนาะเป็นเวียนพุ่นเนาะ
เนื้อ อืม
ใส่พริกแห้งด้วยนี่
อืม
พริกสดเออไม่สนได้สีเขียว
แกให้กินนะ
ไม่เนี่ยขาดลงเขียวขาดเลยแกเห็นกินยังไง
มีความเป็นสั้นด้วย
อืมกุ้ง
โอ้ยลืมอุ่นต้มปลาไว้โซนหอนอยากหัวบัตรเนาะยายหินมาขาย
ไปบ้าน
เก้าบาทกูกูให้ซื้อสองถุงคุณ
น้องไฟสั่นตรงนี้
ของเฮาของคู่กับแล้วของคู่ปะ
บ่
แล้วกุ้งจะมาไหม
พ่อตัวเป็นคนโทรแม่ไม่เดียว
มาหนูค่ะบอก
แซ่บบ่เปียตำหู
ง่ายกับไม่เหมือนกันแอบเนาะตู้ไว้เกิดมาเนี่ย
เอ้าเป็นหนาว
กุ้งก็ไม่ขึ้นมา
ชิมดิสักตัวสิ
อืมอืมอืมถูกอืมทำไมอย่างวะ
หึไม่ไร เป็นไง
ครับ
แซ่บบ่
อืม
มันหวานอยู่บ่อืม
เพื่อนน้องไม่อะไรวะ
เพิ่นเฮ็ดอันนั้นไปไหม
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นไปไหมดองไหม
ดอกทั้งเปลือกมันนี่
เออเฮ็ดคือจังหน่อไม้ส้มไหมโอ้เฮ็ดคือจังหน่อไม้อัดไหม
อืม
หน่อไม้อัดหน่อหน่อไม้ไล่อัดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อัดทั้งเปลือกมันจังสิคงความสด
อืม
เออ
บนมาทางข้าวไว้ต้มปลา
งมยัง
อยากสูตะเกียบเรียกไก่ได้กิน
เอา
เจ๊
อยู่ตัวอ่อนเอามา
เจ๊
ไปไหนลูก
โดนกุ้งไปเลย แหลม
อืมนางเดือแม่นเป็นนะไหมไม่รู้ไรคุณครูน่ะบอกเกี่ยวอยู่คือแบบเมื่อที่ร้านแฮะพาอย่างนั่งมาป่ะ
เนี่ย พวก
คือแบบไปถึงห้องครัวเนาะเขาไปถามหาอย่างนั้นเนาะให้โอกาสเขาไปเนาะเขามีรู้บางอย่างหรอ
คือแบบ อืม
พูดอะไรก่อน
ก็
พูดอะไรนะ
อืมเขาใส่ไปดิเขา
เอามาเสียงไว้เนาะเสียงเนาะสมหิวเขาเนาะ เอาเปรี้ยวอยู่ปะ
ผสมไหนอุ้ยเขาแกงเลย
เอาไม่หนูน่ะน้ำไหลในแม่ วันนี้แม่จะได้เคลียร์ถ้วยเคลียร์จานเฮียไก่ยังถามว่ายังเก็บฟองบ่ห้างเก็บแล้วยังยังอยู่เลยล่ะ
ผู้ใด
ยังไปเฮ็ดตั้งผีแล้วคนเดียวจังสิเก็บจัง
โอ้ ย นี่
เพิ่นถามมาเสียวล่างไปใส่ของบ่ไม่บางเพิ่นมาเก็บยังอยู่หั่น
เนี่ยผู้ใดเก็บยังข้าวผ่ากันแบกไปรถ
นี่ ห้องครัวเหรอ
แบกขามทางมันก็จะย้ายครัวก่อน
หนูว่าแล้ว
ดับสองที่นอน ดับสามคือตรงนี้ระดับ
ห้องแอร์เนาะห้องแอร์อย่างอยู่ทางอะไร
สุดท้าย ไม่ใช่ใช่ในห้องแอร์
มันแซ่บบ่แอบกินจนเบิดแล้วถ้าได้กินอยู่
ง่ายก่อนเลยห้องแอร์ไม่เป็นห้องแอร์ใหญ่ก่อนดอกหาเขาคั่วไปก่อน
คั่วอะไรห้องแอร์
อืม
ต่อไป
อยู่ไกว่าขอเฮ็ดก็เลยเพิ่นน้อยไปว่า
นั่นแหละ
เราบ่อนม่านถอนไว้ปานนั้นดอก
นี่เมื่อย
เราเหลือไว้ปานนั้นดอก
เออมันนำไหน
มีอะไรกับฉันที่เก็บคนหายบ่แม่นบ่เห็นเพิ่นมาถามแม่นบ่พร้อมพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกนะเพิ่นมาพูดกัน
คุณจ้างบอก
กินยังไง นี่จนน้ำจิ้มจะหมดแล้ว
อืม อร่อยอะลูกเราหน้าเขากินอีก
หนูขอชิมเส้นขาวๆนะ
เพราะเราขึ้นมากหน้าขึ้นมาครับ
ครับน้ำคนอิ่มแล้วแบบบ่มีโมกินได้แบบนี้
ผมพูดหาว่า
เผ็ดปะโทรศัพท์แม่แล้วกัน
ไม่รู้
ลุงกวักที่บ้านว่าลุงเต่า
เดี๋ยวจะมือว่ามืออะไรเขาได้หยุดอาทิตย์หนึ่งหยุดเท่าไหร่นึง
พระจันทร์
นะ
ตอนนั้นอะพระจันทร์เป็นสีขาว ตอนนี้พระจันทร์เป็นสีเหลือง
อันเนี้ยเขาอยากเขาเคลียร์ก่อนเพราะจะบอกเลยว่าเพราะว่าเขาจะมาอยู่วันที่หนึ่ง
ใช่
คือว่าวันที่หนึ่งเขาจะเขา
นั่นบอก
อืมอืม
เหลืออาทิตย์นึงเหรอมันยี่สิบสี่เป็นบอก
เข้าไว้แล้วเขาจะเอาเสาออกดู
ไม่หลับบอกคุยกับลูกบ่
หนูอิ่มกุ้งแล้วหนูจะกินเส้นบ้าง
กินเลย
อุ๊ยไม่ใช่ไปกุ้งนอน
มันหันตัวโทษหรือตัวตาไปพี่
ถาม
ถามไม่คุณบอก
อืมโหเรามาว่ามาถึงสิมาอย่างเงี้ยเนี่ย
ทุ่มครึ่งอะไรเนี่ยเลิกไหมเนาะ
เผ็ด
ขายว่าแบบนี้นี่ว่ามีเน็ตเนาะไม่ใช่ว่าอะไร
เฮ้ย
มาแม่ค่ะ เอา
มาเหรอ
ตำหุ่งกับแกงผักขี้เหล็กแหม่
อ๋อมือหน้ามือหน้า
ขาดเด้อแกงบ่แห้งน่ะผักขี้เหล็กกะไรนั่งสันเดี๋ยวมาทำไม
มาแล้วตั้งต่ำพุ่ง
ตำหุ่งพร้อมต้มปลา
อืม
แต่เจี๊ยบ
การเข้า
แต่เจี๊ยบกินข้าว
ยังยังไง
จ้าจ้า
ยังแก้มครับ
เออเดี๋ยวไงโทรศัพท์มันเขาโทรเข้าเสียงมันไม่ดัง
ไปพี่
ไว้มีคน
แม่จะไปปิดเสียง
คนโทรเข้าไม่ดัง
อ๋อต้องไปกดปุ่มไหนครับ
พี่เจี๊ยบเปิดบลูทูธไว้หรือเปล่า มันก็จะไปดังในบลูทูธทีนี้นะ
เนี่ย
ใช่
อ๋ออ้าวถ้าเราฟังเพลงเราก็ต้องเปิดใช่ไหม YouTube ใช่ป่ะ
ใช่ ถ้าเราฟังเพลงเราก็เปิดบลูทูธ
อย่าเราเลิกฟังก็ต้องปิดใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ปิด
อืม
ได้อะไรกินแรงพี่เจี๊ยบทำอะไรกิน
ซื้อข้าวไข่เจียวมา วายุว่ามีคนโทรอยู่วันนี้
ทำไมเสียงมันไม่ดังที่
เออเจ๊เจ๊มวยนั่นแหละพวกนั่นแหละ
อืม
ไปล้างมือก่อน
อ่ะนั่นแหละ
จ่ายวันนี้เผ็ดจ่ายบาทนี้
ที่อะไรเรากันน่ะกุ้งเหรอ
โอ้โห
ลวกกุ้ง
ซื้อมาตั้งแต่นู่น
ตั้งแต่ว่าน้องเจนมานู่นไม่ได้กิน
แต่โรงเรียนมา เออ
ก็เลยลวกตำใส่ส้มตำ
ได้หรอ
โอเค
หล่อหล่อนี่เลยเนาะ
ครับ
หล่อนี่แบบ
และ
แต่มันก็ไม่ มันก็ไม่สูงกับบ้านนี่เท่าไหร่มั้งอ่ะพอดีไม่
อิ่มแล้ว
มันต้องมีฟ้านี่ไงพี่
อิ่มแล้ว
ไม่ใช่ ผมว่าพื้นว่าถนนอะไรนี่น่ะ
อยากกินเออ
ก็เท่ากัน
นะ
เท่ากัน
ไม่ใช่ถนนกับพื้นบ้านเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ถ้ามันสูงกว่าต้องเทในบ้านอีก
ครับ
อิ่มแล้วไปล้างมือนะแม่
เอาทางฝั่งนี้มันหอดใส่ฟุตบาทเขาบ่ได้เบิ่งมือเขามัดบัตร
หอดใส่กับยาเขาแล้ว
อะไรก็ตอนนั้นทำให้มันเร็วๆก็
อ่า
ไม่ได้ทำมาหากินได้นะ
ครับ
ฝุ่นเยอะเฮ้ยของยายไก่แล้วไปตักจังสิเล็กๆน้อยๆ
โอ้ย อ่าแล้วแหละแล้วแหละโดน
อืมเขาจนแห้งล้มเหมือนหรือเปล่า
ครับเรือฟ้ากูไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก่อนนะกับนานตัวผม
หืมเหมือนไปในโค้ง
ครับเดี๋ยวยับเดทได้เบิ้งครับ มาตอนย้ายบ้าน ตอนเขาจะมาร้านมันเป็นไงครับ ใจในผมนี่โคตรหู้เลยครับไม่อยากจะง่ายเลยอย่าลืมติดตามผมนะครับอย่าลืมติดตามผมจะอัปเดตได้เบิ้งว่าผมสิอยู่ไสมองไหนมันเถสวยกว่างามพวกเขาบ่มันจะเป็นยังไงนะครับ ขอแม่ครับผมที่ไหนผมสวัสดีครับแม่ผม